เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดแผลสดจริงๆด่ายาบด่ากราดทั้งประเทศเพราะเกาหลีแค้นฝังหุ่นทำเหงียนเองถึงกับลำบากครับทีมสตาฟของคิมซังซิกออกมาแฉหลังจากที่ลาออกแต่จะแฉอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันพร้อมด้วยประเด็นร้อนล่าสุดเกี่ยวกับกรณีจูดเบลครับโอกาสเลือกทีมชาติไทยของเราเนี่ยตอนนี้มันมีสูงเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากมีการย้ายทีมซึ่งเป็นการย้ายทีมในลีกระดับ 3 ของสเปนครับงานนี้เนี่ยเหมือนมีดวงชงกับช้างศึกทีมชาติไทยของเราแน่ๆแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเรื่องราวดราม่ามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเยอะแยะมากมายติดตามได้ในคลิปนี้กันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอาเซียนรวมถึงมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับกรณีจูดเบลและก็เหงียนซวนเซินครับที่เหมือนเวียดนามเองเพอเจอร์นะว่าจะเอาเจ้าซวนเซินเนี่ยไปเล่นเคลีกที่เกาหลีครับแต่ดราม่ามันก็เกิดเมื่อล่าสุดทีมงานสตาฟออกมาแฉครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับกรณีจูดเบลครับหรือว่าจูดซุนซับเบลลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวจูดเบลเองครับถือเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงในวงการฟุตบอลไทยและก็ฟุตบอลอังกฤษเยาวชนเพราะติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยทุกชุดเลยในรุ่นเยาวชนนะครับเพียงแค่ยังไม่ติดชุดใหญ่แต่ว่าล่าสุดกับอนาคตของจูดเบลครับได้ตัดสินใจย้ายจากทีมโคโดบาในลีกา2ของสเปนเนี่ยไปเล่นกับแอตเลติโกซานลูเกโนทีมในลีกระดับ 3 ของสเปนโอ้โหงานนี้ลงไปต่ำถึงลีกระดับ 3 นะครับด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลในปี 2025 นี้โดยการย้ายทีมรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญเลยครับในเส้นทางการค้าแข้งของจูดเบลเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับความคาดหวังมากๆนะครับทั้งอยู่กับทีมเยาวชนของเชลซีทีมเยาวชนของสเปอร์แต่พอจะได้เล่นลีกอาชีพกับทีมชุดใหญ่จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าย้ายมาร่วมทีมโคโดบาในลีกระดับ 2 ของสเปนนะครับและก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องก็ได้ลงเพียงแค่การแข่งขันบอลถ้วยเท่านั้นครับยิงไป1ประตู ซึ่งถามว่าการเล่นลีก 3 ของสเปนเนี่ยมันส่งผลดีต่อจูดเบลขนาดไหนครับก็อายุเพียง21 ปีการได้เล่นในลีกของสเปนเนี่ยมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงได้หรือเปล่านะครับแน่นอนแหละการย้ายมาเล่นลีกระดับ 3 เนี่ยมันเพิ่มโอกาสการลงเล่นได้มากขึ้นแน่นอนรวมถึงก็ยังมีโอกาสการพัฒนาฝีเท้าและก็ปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลยุโรปได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในระบบของฟุตบอลสเปนครับที่ มีชื่อเสียงในด้านการพัฒนาเยาวชนไม่งั้นจูดเบลเอเย่นจูดเบลเนี่ยไม่พามาที่สเปนแน่นอนครับอยู่อังกฤษก็ดีมีแนวโน้มที่จะเติบโตนะครับแต่ว่าในเรื่องเยาวชนเนี่ยอังกฤษเขาก็ไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับเขาเน้นที่กระแสของลีกซะมากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้ครับจูดเบลเองก็ลงเล่นให้กับคอร์โดบาในฤดูกาลนี้เนี่ยไปแล้ว8เกมและก็สามารถทำได้1ประตูแต่ด้วยเนื่องจากคอร์โดบาเนี่ยต้องการให้เบลครับมีเวลาลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นและก็มองว่าตัวของจูดเบลเนี่ยคือโครงการระยะยาวที่สามารถพัฒนาให้เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพได้ในอนาคตและที่สำคัญไปกว่านั้นครับเมื่อจูดเบลเนี่ยเริ่มที่จะไต่ระดับของตัวเองไปจุดสูงสุดไม่ได้โอกาสที่จะหันมาเล่นทีมชาติไทยเราก็ยังมีสูงมากๆนะครับแน่นอนอายุ 21 ปีเนี่ยพอปีหน้า 22 ปีต่อไป 23 24 ถ้าเกิดว่าเร่งฟอร์มของตัวเองไม่ขึ้นยังอยู่ระดับแนวหน้าของทีมลีกอาชีพไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะติดทีมชาติอังกฤษมันเป็นไปได้ยากมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องเอาใจช่วยจูดเบลกันด้วยนะให้ทำผลงานดีในลีกครับถ้าเกิดไม่ติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยช้างศึกไทยแลนด์ก็พร้อมอ้าแขนรอรับอยู่แล้วนะครับยิ่งตอนนี้เรากำลังขาดกองหน้าสไตล์ยุโรปจ๋าที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีเลี้ยงกินตัวได้ดีจูดเบลเนี่ยถ้าเกิดว่ามาร่วมทีมชาติไทยก็น่าจะเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญเลยกับตำแหน่งลูกครึ่งกับตำแหน่งหน้าตัวเป้าได้เป็นอย่างดียังไงก็รอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับกับกรณีของจูดซุนซับเบลถ้าเกิดให้ผมคาดเดานะผมว่ายังไงก็มาทีมชาติไทยเพราะเหมือนมาถูกชะตากับไทยตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราเอาชนะสิงคโปร์ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เข้าเล่นฟุตบอลโลกตอนนั้นนะจูดเบลยังไงก็เลือกทีมชาติไทยแน่นอนเพราะอายุ 20-21 ปีเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยโอ้โหมันสร้างดีกรีให้เขาเยอะมากแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับก็ยังคงหนีไม่พ้นเหงียนซวนเซินและก็วงการฟุตบอลเวียดนามครับที่กำลังมีดราม่ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกรณีของทีมงานสตาฟเกาหลีที่แห่กันลาออกประมาณ 2-3 คนได้ทั้งทีมกายภาพทั้งทีมแปลภาษาหรือว่าทีมสายสื่อสารเนี่ยเขาก็ออกมาหมดและก็มีการแฉเบื้องลึกเบื้องหลังของทีมชาติเวียดนามด้วยแต่เรื่องที่เราจะพูดกันก่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำในฟุตบอลของเวียดนามครับที่แฟนเวียดนามตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่พอใจเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์อาเซียนคัพได้สำเร็จเนี่ยดูเหมือนว่าความสำเร็จของทีมชาติครับจะกลายเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจจริงๆแต่สิ่งที่ฟุตบอลเวียดนามมองข้ามไปก็คือความแตกต่างในการปฏิบัติกับนักเตะ2คนที่มีอาการบาดเจ็บทั้งเหงียนซวนเซินและก็โหเตินไตนะครับเป็นแนวรับลูกหม้อของเวียดนามเลยซึ่งการได้แชมป์เนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมีเรื่องราวยินดีปรีดามากมายครับแต่พอหลังจากได้แชมป์ปั๊บแฟนเวียดนามเริ่มเอะใจและเอ้ยทำไม สมาคมฟุตบอลเวียดนามทำแบบนี้ทำไมถึงสร้างความเหลื่อมล้ำให้กับนักกีฬาที่ไม่ได้โดดเด่นแตกต่างกันได้ก็เรียกว่ากำลังเผชิญกับประเด็นดราม่าครั้งใหญ่เลยครับเมื่อแฟนคลับของโหเตินไตเนี่ยออกมาเรียกร้องความยุติธรรมจากสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับมองว่ามีการปฏิบัติแบบ2มาตรฐานโดยกรณีของเหงียนซวนเซินเนี่ยหลายคนก็อาจจะทราบกันว่ามีอาการขาหักบาดเจ็บแบบใหญ่เลยนะครับแต่ก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายทั้งรถทั้งบ้านทั้งเงินจากสมาคมขณะที่โหเตินไตครับซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงเช่นเดียวกันถึงขั้นเอ็นฉีกขาดเอ็นเข่านะครับต้องพักรักษานานกว่า1ปีมากกว่าเหงียนซวนเซินอีกเหงียนซวนเซินเนี่ยมีการประเมินว่า8เดือนน่าจะกลับมาเริ่มซ้อมได้แต่ว่าโหเตินไต1ปีนะครับ1ปีก็ต้องกลับมากายภาพถ้าเกิดให้นับเวลารวมๆเนี่ยผมว่ามี1ปีครึ่งถึงจะกลับมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแฟนเวียดนามยังไม่พอใจบอกว่ากลับไม่ได้รับการดูแลในระดับเดียวกันทั้งที่เล่นในทีมชาติเวียดนามตั้งแต่ระดับเยาวชนก็เลยเป็นเหตุให้แฟนเวียดนามบางส่วนครับแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็เรียกร้องให้สมาคมเนี่ยดูแลนักเตะท้องถิ่นก่อนซึ่งมันแตกต่างจากเหงียนซวนเซินเหลือเกินครับที่ดังภายในชั่วข้ามคืนพร้อมกับสื่อทุกสำนักเนี่ยตามติดเขาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนและล่าสุดเลยโค้ชคิมซังซิกครับออกมาบอกว่าต้องการนำเหงียนซวนเซินเนี่ยมาเล่นที่ประเทศเกาหลีโอ้โหตอนนี้เนี่ยเวียดนามเหมือนดูแลเขาเป็นพระเจ้านั่นแหละครับเป็นนักกีฬาที่ไม่เคยโดดเด่นขนาดนี้มาก่อนในทีมชาติเวียดนามการโอนย้ายเหงียนซวนเซินมาเนี่ยก็อยากให้ไปเล่นที่ลีกของเกาหลีแต่ผมคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าโซเซินเขาก็ออกมาบอกเองว่าต้องการอยู่กับสโมสรในเวียดนามอยู่ประเทศเวียดนามตลอดชีวิตกันเลยนี่แหละครับมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับเมื่อผลงานดีทำให้ทีมชาติเนี่ยมีชื่อเสียงการโอนตัวต่างชาติออกมาแบบนี้มันอาจจะเป็นโมเดลที่เวียดนามเขาตั้งเป้าไว้ในอนาคตก็ได้แต่สิ่งที่ต้องเจอเนี่ยแน่นอนครับมันต้องเจออยู่แล้วเกี่ยวกับการมองของแฟนเวียดนามว่าปฏิบัติแบบ2มาตรฐานที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลของเวียดนามเองเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การละเลยนักเตะคนหนึ่งนะครับแต่เป็นการละเลยความยุติธรรมกับสิทธิพื้นฐานของนักฟุตบอลที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนานโดยไม่สนว่าเขาจะมีชื่อเสียงแค่ไหนหรือมาจากประเทศไหนซึ่งการปฏิบัติที่แตกต่างกันแบบนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการแก้ไขเป็นไปตามหลักของความยุติธรรมเลยครับแต่ที่แน่ๆเวียดนามเหมือนจะฉุนเจ้าเหงียนซวนเซินเนี่ยพอสมควรไม่ฉุนได้ยังไงเลยครับได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านได้ทั้งเงินได้ทั้งหน้าสื่อได้ทั้งปูนบำเหน็จบำนาญแต่ว่าโหเตินไต่คนนี้เนี่ยโอ้โหร้องเลยครับเงินก็ได้ส่วนแบ่งน้อยบาดเจ็บเนี่ยยังไม่มีใครมาดูแลยังไม่มีใครมามอบเงินให้จะแก้ไขยังไงก็ต้องรอตามกันต่อแต่ อีกเรื่องราวดราม่าหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมชาติเวียดนามเหมือนกันซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่เวียดนามที่กำลังเผชิญปัญหากับแฟนบอลในชาติของตัวเองนะครับรวมถึงโค้ชคิมซังซิกอีกด้วยที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ในการสรรหาทีมงานสตาฟทีมงานผู้ช่วยในการทำงานนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยผู้ช่วยชาวเกาหลีใต้หลายคนก็ลาออกทำให้ต้องเร่งหาคนเข้ามาแทนที่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันรอบคัดเลือกเอเชียนคัพซึ่งมันเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นโดยข่าวนี้เนี่ยผมก็ได้นำเสนอออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันมีอัปเดตออกมาซึ่งสตาฟเกาหลีออกมาแฉครับสาเหตุที่ลาออกสาเหตุที่ต้องยุติหน้าที่กับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเป็นเพราะว่าได้เงินน้อยครับโอ้โหได้เงินน้อยจริงๆซึ่งถือว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่มากๆที่สร้างความตกใจให้กับวงการฟุตบอลเวียดนามและก็เกาหลีใต้นะครับโดยเฉพาะเมื่อมีการเปิดเผยถึงสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการจัดการและก็ค่าตอบแทนที่ต่ำตมจากสมาคมฟุตบอลเวียดนามเองโดยเหตุการณ์นี้ครับก็เริ่มต้นมาจากเมื่อสตาฟโค้ชเกาหลีใต้เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยผู้ช่วยโค้ชนักวิเคราะห์และก็ผู้ฝึกสอนด้านต่างๆที่ทำงานร่วมกับทีมชาติเวียดนามเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่พอใจในเรื่องของค่าตอบแทนครับและก็เงื่อนไขการทำงานระยะยาวตามที่พวกเขาบอกเล่ามาผ่านสื่อของเกาหลีเองนะครับซึ่งในการตีข่าวนี้ครับเขาบอกว่าการทำงานในเวียดนามเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนและก็ให้คุณค่าตามที่พวกเขาคาดหวังจริงๆขณะที่พวกเขาทุ่มเทและก็ทำงานหนักเพื่อทีมชาติซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตัดสินใจลาออกแบบไม่ลังเลเลยครับคือการที่สมาคมฟุตบอลเวียดนามเนี่ยไม่สามารถให้ค่าตอบแทนที่เพียงพอตามมาตรฐานของการทำงานระดับสูงได้ทั้งในเรื่องของการเงินและก็เรื่องของการสนับสนุนจากฝ่ายการจัดการต่างๆก็เลยทำให้ทีมงานสตาฟของเกาหลีใต้เนี่ยรู้สึกว่าความพยายามของพวกเขามันสูญเปล่าครับการทำงานหนักของพวกเขาไม่ได้รับการยอมรับและก็ได้ค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมก็เลยเป็นเหตุให้ตัดขาดกันในทันทีนะครับนี่ขนาดโค้ชคิมซังซิกเป็นโค้ชเกาหลีนะทีมงานสตาฟเกาหลีก็ยังไม่ลังเลที่จะเลือกลาออกเพราะว่าโค้ชคิมซังซิกเนี่ยเหมือนได้ปูนบำเหน็จเช่นเดียวกับเหงียนซวนเซินเลยครับได้คนเดียวด้วยนะเหมือนล่าสุดเนี่ยได้ประมาณ 5,000 ล้านดองตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วได้คนเดียวด้วยทีมงานสตาฟคนอื่นแทบจะไม่ได้รวมถึงส่วนแบ่งจากการคว้าแชมป์เนี่ยสมาคมเวียดนามก็แบ่งแบบเป็นขั้นบันไดครับ A B C D คือใครมีส่วนร่วมน้อยก็ได้น้อยใครมีส่วนร่วมมากก็ได้มากมันก็เลยทำให้เกาหลีเขาไม่พอใจกับการทำงานกับการจัดการแบบนี้อันนี้ก็เข้าใจเขาได้นะครับเขาทำงานหนักมากโดยเฉพาะทีมงานสตาฟเนี่ยต้องสเกาต้องวางแผนต้องฟื้นฟูร่างกายนักเตะตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมสมควรก็เลยลาออกไปเลยซึ่งนอกจากเรื่อง ค่าตอบแทนแล้วครับก็ยังมีเรื่องของการสื่อสารระหว่างสตาฟโค้ชและก็สมาคมฟุตบอลเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเหมือนกันนะครับที่ทำให้เกิดความตึงเครียดโดยทีมงานสตาฟของเกาหลีเนี่ยรู้สึกว่ามีการแทรกแซงจากฝ่ายบริหารของฟุตบอลเวียดนามมากเกินไปครับจนกระทั่งมันกระทบต่อการตัดสินใจในการทำทีมและก็การทำงานอย่างมืออาชีพซึ่งมันขาดความชัดเจนในหลายๆด้านเลยโดยการลาออกของทีมงานสตาฟเกาหลีรอบนี้ครับมันส่งผลกระทบแน่นอนเลยเกี่ยวกับการสรรหาทีมสตาฟทีมใหม่มาเนี่ยเพราะว่าต้องมา scout ต้องมาปรับความเข้าใจจูนความเข้าใจกันอีกเยอะเลยโดยเหตุการณ์นี้ครับทั้งเกาหลีทั้งเวียดนามเนี่ยก็จับตามองว่าจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับเกาหลีใต้ในเรื่องของฟุตบอลหรือไม่และก็จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการในสมาคมฟุตบอลหรือเปล่าเพื่อสามารถดึงดูดโค้ชและก็ทีมงานสตาฟที่มีคุณภาพจากต่างประเทศเข้ามาทำงานร่วมกับทีมชาติในอนาคตเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะว่าสตาฟเกาหลีคนใหม่จะมาหรือเปล่าหรือว่าจะใช้สตาฟของเวียดนามเนี่ยนะครับคือทีมที่ยังไม่พร้อมต่างๆนานาแต่ก็ยังมาต่อว่าไทยเราเนี่ยจบคือจบไปแล้วนะครับแต่เวียดนามยังรังควานไม่เลิกซึ่งปัญหาภายในบ้านของเขาเนี่ยก็ยังยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยทีมจะแตกหรือไม่เหงียนนเซินจะเล่นดีหรือเปล่าถ้าเกิดเหงียนนเซินเล่นไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามีการเนรเทศมีการด่ายับจนอยู่ประเทศเวียดนามไม่ได้แน่นอนยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับเอาล่ะมาปิดท้ายกันที่อีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงทีมชาติไทยเรากันหน่อยครับกับช้างศึกU20 ปีตอนนี้เนี่ยซ้อมเข้มโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพร้อมกับเน้นไปที่การแก้ไขข้อบกพร่องจากเกมอุ่นเครื่องรวมถึงระบบทีมเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยทีมชาติไทยU20 ปีของเราเนี่ยอุ่นเครื่องแทบจะยังไม่ชนะใครเลยครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยก็ใกล้เข้ามาเต็มทีเกมแรกของU20 ปีไทยเราจะเริ่มในวันที่14 กุมภาพันธ์นะตอนนี้ก็ยังลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันระดับบิ๊กเอียของเอเชียเลยเพราะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตบอลเอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีและก็มีโควต้าพ่วงฟุตบอลโลกไปด้วยใน4ทีมนี้แต่การจะผ่านญี่ปุ่นการจะผ่านเกาหลีการจะผ่านซีเรียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเหลือเวลาซ้อมอีกประมาณ10วันครับยังไงก็รอเชียร์รอชมน้องๆทีมชาติไทยเรากันแต่น่าเสียดายที่น้องจอห์นมิติเนนเนี่ยไม่ได้มาร่วมแคมป์นี้เนื่องจากเอกสารไม่ผ่านส่งเอกสารไม่ทันแต่ก็ไม่ใช่ความผิดของน้องๆนักกีฬานะครับเป็นความผิดของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการเอกสารเอาละแต่ถึงอย่างไรก็รอตามเชียร์น้องๆกันได้นะครับ14 กุมภาพันธ์ร้องกันให้คอแตกและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย